ครับ ก็สวัสดีนะครับ ครั้งนี้เราก็ยังอยู่ในหัวข้อของฟังก์ชันกำลังสองนะครับ ส่วนในหัวข้อนี้นะครับครูก็จะมาสอนในเรื่องของการตรวจสอบการเป็นฟังก์ชันกำลังสองนะครับ ก็ครั้งที่แล้วเนาะเราเรียนอะไรกันไปบ้างนะทบทวนนิดนึงนะครับ ครั้งที่แล้วเรา นะครับเราเรียน ในหัวข้อของ การบอกค่านะครับ a b แล้วก็ c นะครับ ก็คือเราจะต้องบอกค่า a b c ให้ได้นะครับว่ามันมีค่าเท่าไหร่กันบ้างเนาะ ส่วนครั้งนี้นะครับเราก็จะมาเรียนการตรวจสอบการเป็นฟังก์ชันกำลังสองนะครับ ก็เดี๋ยวครูขอทบทวนนิดนึงเนาะ จากฟังก์ชันกำลังสองนะครับ จากนิยามฟังก์ชันกำลังสองอยู่ในรูปของอ่ารูปทั่วไป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะครับ ซึ่ง a b c นะครับเป็นค่าคงตัวหรือค่า อ่าหรือเป็นตัวเลขนั่นแหละนะครับ โดยที่ a จะต้องไม่เท่ากับศูนย์นะครับครูเน้นตรงคำนี้นะครับ ก็คือ a จะต้องไม่เท่ากับศูนย์นะครับ ถ้า a เท่ากับศูนย์เมื่อไหร่ นะครับ จากสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะครับ จากฟังก์ชันกำลังสองมันจะกลายเป็น อ่าอันนี้เป็นศูนย์ไปแล้วเนาะ มันก็จะกลายเป็นสมการเส้นตรงทันทีนะครับ ก็เพราะฉะนั้นมัน a มันจะต้องไม่เท่ากับศูนย์นะครับ อ่ะไปดูตัวอย่างนะครับว่าจงพิจารณาว่านะครับฟังก์ชันในแต่ละข้อต่อไปนี้เป็นฟังก์ชันกำลังสองหรือไม่เพราะเหตุใดนะครับอ่ะข้อหนึ่ง อ่าข้อหนึ่งนะครับเหมือนเดิมนะครับเรา นะครับเราจะต้องเทียบกับ สมการรูปทั่วไปนะครับก็คือ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c โดยที่อะไรลูก โดยที่ a จะต้องไม่เท่ากับศูนย์นะครับถ้ามันจะเป็นฟังก์ชัน กำลังสอง นะครับถ้ามันจะเป็นฟังก์ชันกำลังสอง นะครับ a จะต้องไม่เท่ากับศูนย์นะครับข้อหนึ่ง y เท่ากับ ห้าเอ็กซ์ กำลังสองนะครับ y เท่ากับ ห้าเอ็กซ์ กำลังสองเราจัดรูปให้มันเหมือนกับสมการรูปทั่วไปนะครับก็คือคือใครลูก ตรงนี้คือ อ่าบวก ศูนย์เอ็กซ์ เนาะจริงๆเราไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับแต่ถ้าเราจะเขียนและจัดรูปให้เหมือนกับรูปทั่วไปก็คือบวก ศูนย์เอ็กซ์ บวกศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้น อ่าข้อนี้นะครับสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ได้นะครับโดยที่ a ไม่เท่ากับ ศูนย์ก็คือ a เท่ากับเท่าไหร่ครับ a เท่ากับห้า b เท่ากับ ศูนย์นะครับแล้วก็ c เท่ากับ ศูนย์นะครับดังนั้นสรุปเลยนะครับว่า y เท่ากับ ห้าเอ็กซ์ ยกกำลังสอง เป็นฟังก์ชันกำลังสองนะครับโอเคข้อแรก ต่อไปข้อสองนะครับเรามาดูข้อสองกันนะครับอ่ะลำดับแรกเราจัดรูปสมการนะครับจัดรูปสมการจากโจทย์นะครับจากโจทย์ y เท่ากับ สองเอ็กซ์ ลบสามอ่า สองเอ็กซ์ ลบสามนะครับอ่ะเราจะรูปก่อนลบสามเนาะนะครับทีนี้อ่าพจน์หน้านะครับ x กำลังสองมีไหมลูกไม่มีนะครับถ้าไม่มีเราสามารถเขียนได้เป็น ศูนย์ x ยกกำลังสองนะครับอ่ามันสามารถจัดให้อยู่ในรูปทั่วไปได้แต่แต่อะไรครับจัดได้ไหมครับจัดได้ไหมไม่ได้เนาะข้อนี้อ่าไม่สามารถจัดเนาะไม่สามารถนะครับไม่อ่ะเติมคำว่าไม่เข้าไปไม่สามารถจัดให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะครับได้โดยนะครับโดยนะครับ a นะครับซึ่ง a มันจะต้องอะไรลูก a มันจะต้องไม่เท่ากับศูนย์นะครับ a มันจะต้องไม่เท่ากับศูนย์เพราะว่า a เท่ากับเท่าไหร่เพราะว่า a มันเท่ากับศูนย์นะครับ a มันเท่ากับศูนย์ถ้า a มันเท่ากับศูนย์เมื่อไหร่นะครับสมการนั้นแหละคือไม่เป็นนะครับฟังก์ชันกำลังสองนะครับอ่ะสรุปอ่ะสรุปนะครับอ่ะสรุปว่า y เท่ากับ สองเอ็กซ์ ลบสาม ไม่เป็นฟังก์ชันกำลังสองนะครับโอเคต่อไปข้อสามนะครับข้อสามอ่าจากโจทย์นะครับจะรูปก่อนเลยลูกจะรูปก่อนเลยก็จะเป็น y เท่ากับ สี่เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบ สามเอ็กซ์ บวกสิบสองนะครับอ่ะอ่าพบว่าพบว่าพบว่า a เท่าไหร่ลูก a เท่ากับสี่ b เท่ากับลบสามแล้วก็ c เท่ากับสิบสองนะครับพบว่ามันสามารถนะครับเขียนให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะครับโดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์ได้นะครับโดยโดยมี a เท่ากับเท่าไหร่ a เท่ากับสี่นะครับ b ลบสามนะครับ c สิบสองนะครับดังนั้นเราสรุปว่า y เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ บวก สิบสอง เป็นฟังก์ชันกำลังสองนะครับ โอเค ข้อต่อไปนะครับ ข้อสี่นะครับ ข้อสี่อ่าข้อสี่ ข้อสี่นะครับ จาก จากโจทย์เนาะ จากโจทย์ อ่า สอง เอ็กซ์ ลบ สาม ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ตรงนี้คือ คือใครครับ คือ อ่า คือ กำลังสองสมบูรณ์นะครับ อ่า หลายๆคนอาจจะรู้แล้วเนาะ ตรงนี้คือกำลังสองสมบูรณ์นะครับ มันก็จะมีตัวหน้าลบตัวหลังแล้วทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ สูตร สูตรในการ อ่า ในการแยกตัวประกอบนะครับ สูตรในการเขาเรียกว่าอะไร อ่า สูตรในการทำกำลังสองสมบูรณ์นะครับ กระจายมันออกมานะครับ กระจายมันออกมา มันก็จะได้ อ่า มันก็จะได้หน้ากำลังสองบวกสองคูณตัวหน้าคูณตัวหลังบวกตัวหลัง อ่า บวกตัวหลังยกกำลังสองนะครับ อันนี้ทบทวนกันนิดนึงเนาะ เราเรียนมาแล้วกัน อ่า เราเรียนกันมาแล้วนะครับ ตอนมสองนะครับ ตอนมสองนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นตัวหน้าคือใครครับ ตัวหน้าคือ สอง เอ็กซ์ ตัวหลังคือลบสามนะครับ อ่ะ ดังนั้นมันก็จะสามารถ อ่า สามารถกระจายได้เป็น สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวกสองคูณตัวหน้าคูณตัวหลัง เพราะว่าตัวหลังของเราคือลบสามเนาะ แล้วก็ลบสามยกกำลังสองนะครับ โอเค อันนี้ครูขอเขียนเบียดตรงนี้หน่อยนะ อ่ะ โอเค นะครับ เราคำนวณเลยลูก ก็จะได้เท่าไหร่ครับ สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสอง สอง คูณสอง คูณลบสาม สองคูณสองได้สี่ สี่คูณลบสามได้ลบสิบสอง เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็บวกตัวหลังยกกำลังสอง ตัวหลังยกกำลังสองมันคือลบสามยกกำลังสองเนาะ เลขลบยกกำลังเลขคู่จะได้บวกเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มองเป็นสามกำลังสองก็คือได้เก้านะครับ ดังนั้นพอเราจัดรูปแล้วนะครับ จัดรูปแล้วมันจะได้นะครับ จัดรูป สอง เอ็กซ์ ลบสาม ทั้งหมดยกกำลังสอง มันก็จะได้ สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบสิบสอง เอ็กซ์ บวกเก้านะครับ บวกเก้า โอเค จากนั้นเราเทียบกันเลยครับ a เท่าไหร่ครับ a สี่นะครับ b ลบสิบสอง c นะครับเก้าเนาะโอเคนะครับ พบว่ามันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ได้นะครับ โดยที่ a เท่ากับศูนย์หรือไม่เท่ากับศูนย์ครับข้อนี้อ่าไม่เท่ากับศูนย์ก็คือ a เท่ากับสี่นะครับ แล้วก็ b เท่ากับลบสิบสอง แล้วก็ c เท่ากับเก้านะครับ ดังนั้นเราสรุปเลยนะครับ ว่า สอง เอ็กซ์ ลบสาม ยกกำลังสอง เป็นฟังก์ชันกำลังสองนะครับอ่าโอเค ข้อต่อไปนะครับ ข้อห้า ข้อสุดท้ายแล้วเนาะนะครับ ข้อสุดท้ายแล้วนะครับอ่ะโอเค ค่อยๆทำเนาะ ทีนี้อ่ะจากโจทย์นะครับ จากโจทย์ y เท่ากับเจ็ดนะครับอ่า y เท่ากับเจ็ด y เท่ากับเจ็ด ทีนี้เราลองเขียนให้เหมือนกับอ่ารูปทั่วไปนะครับ เขียนให้เหมือนกับสมการรูปทั่วไปเนาะ มันก็จะได้อ่าจากโจทย์ y เท่ากับเจ็ด เขียนให้เหมือนกับรูปทั่วไป ปรากฏว่า a a เท่ากับเท่าไหร่ลูก a เท่ากับศูนย์เนาะ a เท่ากับศูนย์อ่าพบว่ามันไม่สามารถนะครับ ไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของอ่า y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวกบวก c นะครับ โดยนะครับ โดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์ได้ เพราะว่า เพราะว่าเขาบล็อกไว้ครับ เขาบล็อกไว้ว่า a จะต้องเป็นยังไงครับ a จะต้องไม่เท่ากับศูนย์ พอมันไม่เท่ากับศูนย์ มันก็ไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของอ่ะสมการรูป ไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของสมการรูปทั่วไปได้นะครับ ก็คือ a มันเท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับเนาะ ดังนั้นเราสรุปเลยนะครับว่า y เท่ากับเจ็ด ไม่เป็นฟังก์ชันกำลังสองนะครับอ่าส่วนก็ข้อที่ห้านี้นะครับ ก็เป็นข้อสุดท้ายของครั้งนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ได้รู้จักนะครับว่าสมการนะครับ สมการในข้อใดเป็นฟังก์ชัน และสมการข้อใดไม่เป็นฟังก์ชันกำลังสองนะครับ ก็เราก็มารู้จักเกี่ยวกับฟังก์ชันกำลังสองกันมากขึ้นแล้วนะครับเนาะ ส่วนครั้งถัดๆไปเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับฟังก์ชันกำลังสองกันอีกนะครับ และเราก็จะได้รู้จักเกี่ยวกับฟังก์ชันกำลังสองมากขึ้นนะครับสำหรับครั้งนี้นะครับครูก็ส